พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะ เอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทสะ สุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันติ นาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติอสัมมุลโหกาลังกโลติ อุตริงอปติวิชันโตพัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมาลทายะ อิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตตติ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัตเมหิปัจจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอัตภาวะปริยปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุติ อิเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอนริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพวินิปติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายทิสายสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายสัตตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายปานาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายภูตาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายปุคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายปุคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายปุคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายทิสายะปุคคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะปุรัตถิมายะทิสา ทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะทักขิณายะทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะทักขิณายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพพะอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอานุทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอานุทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอานุทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอานุทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนัริยาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนัริยาอเวลาอาพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนัริยาอเวลาอาพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอาพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวาอเวลาอาปยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอาปยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลา อัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวลา อัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปติกาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ วินิปติกาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ วินิปติกาอเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละนังวเจตวาอปีละนายะอุปคาตังวเชตวา อนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัตหากาลีหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิธิตา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ